อิทธิบาทที่เอียงไปนิพพาน ภิกษุทั้งหลาย ลำแม่น้ำคงคา ลุ่มไปทางทิศตะวันออก ลาดไปทางทิศตะวันออก เทไปสู่ทิศตะวันออก ข้อนี้แม้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอบรมอิทธิบาทสี่อยู่ กระทำอิทธิบาทสี่ให้มากอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้ลุ่มไปทางนิพพาน ลาดไปทางนิพพาน เทไปสู่นิพพาน ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอบรมอิทธิบาทสี่ กระทำอิทธิบาทสี่ให้มากอยู่ ย่อมเป็นผู้ลุ่มไปทางนิพพาน ลาดไปทางนิพพาน เทไปสู่นิพพาน เป็นอย่างใดเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมอบรมอิทธิบาท ประกอบพร้อมด้วยเครื่องปรุงแต่ง อันมีสมาธิ สัมปยุตด้วยฉันทะ เป็นประธานกิจ ย่อมอบรมอิทธิบาท ประกอบพร้อมด้วยเครื่องปรุงแต่ง อันมีสมาธิ สัมปยุตด้วยวิริยะ ย่อมอบรมอิทธิบาท ประกอบพร้อมด้วยเครื่องปรุงแต่ง อันมีสมาธิ สัมปยุตด้วยจิตตะ ย่อมอบรมอิทธิบาท ประกอบพร้อมด้วยเครื่องปรุงแต่ง อันมีสมาธิ สัมปยุตด้วยวิมังสา เป็นประธานกิจ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอบรมอิทธิบาทสี่อยู่ กระทำอิทธิบาทสี่ให้มากอยู่ ย่อมเป็นผู้ลุ่มไปทางนิพพาน ลาดไปทางนิพพาน เทไปสู่นิพพาน ด้วยอาการอย่างนี้แล